หอยปังหนึ่งแอร์บ้านนะครับ เพิ่นก็อยากมาศึกษาดูข้อมูลก็จะได้พานำเสนอเพิ่นเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ จะมากัน
บ่ทราบว่าตอนนี้ทำงานอย่างไรครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นช่างแอร์ครับ ช่างแอร์บ้าน รับติดตั้งล้างย้ายซ่อมแอร์บ้าน ทั่วราชอาณาจักรครับผม
อืม
งานอดิเรกของผมก็คือนี่แหละครับ
เป็นงานอดิเรกเนาะ
เลี้ยงหอยปังมา ไว้ถ้ากินอ่างพี่น้องเพิ่นนะครับ
โอ้หลายตัวละ
ครับผม
ไปพาผมชมมึงนะครับมีอย่างเนี้ย
ครับผมครับตามมาครับผมเดี๋ยวสิพาเยี่ยมชมครับว่า บัวเขาเป็นยังไงครับนี่ครับ
โอ้
ครับผม
อันนี้เป็นบอ พอแม่พันธุ์คือบออนุบาลครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นบัว สำหรับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงนะครับนี่ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาลงลงในนี้ อ่านี่ เบิ่งครับ ผมจะเอานำเสนอว่ามันเป็นอะไรพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มาครับพี่น้องตามมา
อันสำหรับ บุคคลภายนอกนั่นเขาบ่ได้นะครับ หอยบ่อนี่นะถ้าบ่ใส่ชุดแบบนี้นี่ หอยบ่ให้ใกล้ครับ นะครับตามมาเบิ่งครับ
โอ้ลงทุน
ครับผม
เบิ้งครับพี่น้องเพิ่นว่าลงทุนเพิ่นงมให้กินบ้านนี้
อ่า
กินเที่ยงได้พี่น้องกินเที่ยง
นะครับ
อุ้ยหอยปังเล่าไหมพี่น้อง ว้า อยากบ่มเด้เนาะ
นี่ครับ
นี่ครับหอยปัง
เอาเอา
เบิ่งง่ายๆว่ามันสินวลกว่าหอยเชอรี่
เอาจานมาใส่เด้อ เอาถาดมาใส่
เอาถาดมาใส่ อ้วนนะ
นี่ครับมันจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับบอนี่สิไว้ซะบอบออันนี้แม่พันธุ์มันครับ
<laughs> นึกว่าจะไว้กินพี่น้องเอ้ย
เขาสิกินเบิดกินแก้มหลายมันก็บ่ได้ครับ
โอ้
สำหรับหอยบอนี่ครับมันจะเป็นในที่ครับถ้าเราบ่ใส่ชุดนี่บ่สามารถจะลงได้ครับ
นั่น
ใกล้ชิดมันบ่ได้
อย่าถีบผมลงเลยพี่น้อง
เอามาเบิ่งครับ
ว้าย ปลายังครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นปลาหางนกยุงครับ
โอ้แพ้ดีเนาะ
ครับผม ปลาหางนกยุงกับปลาหางนกยุงรักมาตะบังข้าหมดแล้วครับ
โอ้เป็นปลาซื้อครับ
บ่ได้เชื่อนะครับรักครับ
โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง ปาด ปาดจะซื้อได้บ่อีหยัง
ครับผม เอาเอาแบบมวนๆเฮฮาเนาะครับเนาะ
อย่าถีบผมลงเด้อ
เขาบ่ต้องเน้น
มันว่าลงได้ลงเอาได้อนี่
ครับผม
มาครับ
อุ้ยแม่พันธุ์มันครับ แม่พันธุ์มันครับอันนี้
โอ้แพ้หอดแม่พันธุ์อีหลีเหรอ
เขาก็สิ
ของดี
ตอนนี้เขาก็อยาก เน้น ขยายพันธุ์อยู่เนาะครับกับสีบ่เจ็บซุ้ม สิเจ็บให้เพิ่นลองชิมเบิ่งอยู่แม่พันธุ์ตัวใหญ่ผมก็สิเจ็บไว้ครับ ผมสิเจ็บตัวผู้นะครับ หอยหอยปังเนี่ยมันสิเบิ่งง่าย เนี่ยครับ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
เป็นไงครับตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
มันจะเป็นตัวใหญ่ครับตัวเมียครับผม
อ๋อตัวเมียนี่ตัวผู้ป่ะครับ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวเมียครับตัวผู้มันจะตัวน้อยๆครับ
อ๋อ
หอยปังเนี่ยมันจะมันจะมีสองพันสองเพศครับ เดี๋ยวผมสิ
สองเพศป่ะ
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวผมสิเป็นผู้ เก็บหน่วยพ่อให้ไปลอง เอาไปต้มลองมือนะครับ
เป็นมาจากเด็กก็เลยมาเลี้ยงครับเนี่ย
โอ้การเฮ็ดเห็น แรงบันดาลใจตอนแรกๆนี่ก็คือ
ครับ
ผมไปเฮ็ดงานแอร์นี่แหละครับ ไปเห็นเพิ่นขาย
เห็นอยู่ไส
อยู่ทางอำเภอสาขขันพุ่นล่ะครับ
กันนะลงกันนะหาลงได้
<laughs> ไปเห็นเพิ่นขายเนี่ยครับเพราะแม่พันธุ์มันครับ
เขาขายโลละบาทครับซื้อมาเนี่ย
เพิ่นขายโลละ แต่ก่อนนี่แปดสิบบาทครับ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ผมบ่แน่ใจครับถ้าจะมาซื้อกับผมผมขายโลร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ขายครับ
มาได้ ตอนนี้
ช่วงขยายพันธุ์อยู่ครับ
ฟาร์มนี่อยู่บ้านไหนครับเนี่ยฟาร์มเนี่ย
ฟาร์มหนึ่งแอร์บ้านเนี่ยจะอยู่บ้านสวนบ้านหนองยาง หมู่หนึ่ง
อือฮึ
ตำบลเนินยางอำเภอไอ้คำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอยู่บ้านหนองยางใต้นะครับ
อือฮึ เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกสี่
อือฮึ
ศูนย์สามศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้าขึ้นอยู่นี่แหละครับเนี่ย
อืมเออ
สำหรับเบอร์โทรก็ติดต่อมาได้ครับ สำหรับท่านใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาปรึกษาในการ เลี้ยงการดูแลนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกคน ทุกชนชั้นวรรณะครับผม
อือฮึ
แต่ว่าต้องโทรติดต่อนายช่างก่อนเด้เพราะว่างานหลักก็คือ รับติดตั้งแอร์บ้านครับ
อือฮึ
จะออกทุกมือครับ อาจจะอยู่แน่บ่อยู่แน่เราต้องนัดมือกันครับผม
อือฮึ
แล้วก็ท่านใดที่มานี่อย่าลืมครับอย่าลืมคอนเซปต์คอนเซปต์ ท่านต้องซื้อชุดมาด้วยครับครับเมื่อครับนี่สำหรับอีหุยลุยสวนของเขานี่เพิ่นก็ได้ซื้อเตรียมชุดมาโดยตรงนะครับ
อือฮึ
ถ้าบ่มีนี่ต้องมาซื้อหน้าหน้าฟาร์มนะครับ
มีมีขายมั้ครับ
หน้าฟาร์มบ่มีขายครับ <laughs>
<laughs> นึกว่ามีขายสิมาซื้อแม่ก็สิว่า
เดี๋ยวห้าไปถึงไหนครับ
โอ้ย นึกว่ามีขาย
ครับผมคือเขาบอกกวนกวนซื่อๆนะครับมีเงินอย่างเดียวบ่สามารถซื้อได้นะครับ
บ่ตัดออกเด้
เพราะว่าเขาบ่มีขาย
โอ้ย มีเงินเป็นล้านก็ซื้อบ่ได้ครับ
แม่นครับ
เป็นหยัง
เขาบ่มีขาย
โอ้ยไปกระโดดสิตกน้ำ
นี่ครับโต๊ะโผครับ
ครับ
เอากะ เนี่ย สำหรับอีหุยลุยสวนนี่ กับแบบว่าเว้าง่ายๆกว่าอ้ายน้องกัน เว้ากันง่ายครับมีเพื่อนคนแรกเลยที่สามารถมาฟาร์มหอยปัง แล้วก็ได้
แม่นครับ
ซิมนะครับนี่นี่คือโตซิมนะครับนี่ คนเดินมาบ่ท่านได้ได้ซิมนะครับ มีหอยลุยสวนคนเดียวครับที่ผม
เคารพ ฮักคืออ้ายนี่ฮักคืออ้ายผู้หนึ่งอีหลี
ได้เกียรตินี่ครับได้เกียรติ <laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับผม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นะครับผมจะตามเอาตัวน้อยๆให้เพิ่นซิมครับตำบักหุ่งนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวแม่มันครับนี่สังเกตเบิ่งดีตัวแม่กับตัวผู้มันมันจะใหญ่ต่างกันนะครับ
เป็นจังได โอ้ย
เอาตัวแม่ผมขึ้นมาเลยครับตัวนึงนั่นนั่นละ
แม่นอีหลี บ่ให้กินแม่นบ่พี่น้อง
ครับหักหลายครับไม่ให้กินตัวผู้ตัวแม่ครับ อ้าว
เอาเอาคืนไปครับผม
ขึ้นหน่วยบน <laughs> ครับผมหอยปังหนึ่งแอร์บ้านโอ้จังสิ ลุงสิล่วงเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเล่นๆไป
มีจักฟาร์มครับเนี่ยพาไปเบิ่งอีกฟาร์มหนึงเนี่ย
อ๋อมันสิมีสองโซนครับ เนี่ยครับผมเอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปให้แม่ลวกไป
โอ้ อย่าเพิ่งลวกอย่าเพิ่งลวก
นะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอเคนะครับเนาะสำหรับบ่อนี่ก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ สวัสดีคุณหอย ไม่รบกวนแล้วนะ ครับผม
ถ้าไปเบิ่งอีกฟาร์มไหนนะครับคือว่าได้ยินมีสองโซน
เอ่อเนี่ยครับ อีหุยลุยสวนครับ
ครับผม
สำหรับบอนี่นะครับ มันก็จะเป็นบ่อ
เป็นบอ บออย่างนี้
อนุบาลครับผม
บออนุบาลป๊าดพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่
บ่ออนุบาล ตามมาครับผมนี่นี่นี่มาซูมนี่ครับ
ป๊าด
ตามมาตามมา
แม่นเบิดเลยนี่ครับพี่น้อง
เมื่อกล้องซูมลงไปเลยครับ
นี่กำลังไงครับนี่
ครับผม แม่นครับ จะเป็นลูกน้อยลูกใหญ่มันผสมกันครับผม อีหุยลอง สามารถจับได้นะครับเป็น
บ่กัดตัว
ครับ
อุ้ย
มัน <laughs> เป็นลูกแบบเดียวกันมั้งครับนั่น
โอ้แม่นแม่นอันนี้
พ่อกับแม่มันอันเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
สำหรับบ่อนี่เป็นบ่ออนุบาลเขาก็จะเอาลงอยู่ในนี่มันสิมีประมาณเกือบหนึ่งหมื่นตัวแล้วล่ะครับ
อือฮึ
ตอนนี้มันยังท่านใหญ่ครับการยังท่านถือว่าแออัดอยู่พอมันใหญ่เขาก็จังคอย ขยับขยายออกไปอีกบ่อหนึ่งครับเพราะว่ามีอีกบ่อหนึ่งทางพุ่นครับ
ขยาย
ครับสำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับว่า ฟาร์มหอยของเขาเนี่ย มันเป็นหอยปังแท้บ่หรือว่าในการขยายพันธุ์เนี่ยขยายจังได มาสิพามาเบิ่ง ครับผมมีหอยครับเชิญครับ
ทางไหนครับ
ทางนี้ครับ
ไป
ตามมาครับตามมา
พี่น้อง
สำหรับ การขยายพันธุ์หอยของเขาเนี่ย เขาก็ใช้การเก็บไข่จากบ่อบ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเอามาไว้กันล้างนี่ครับ ตามมาครับคุณหญิงหุยลุยสวนครับ นี่นะครับ ผมก็เอามา เออแต่ละเช้าเขาไปเก็บไข่มันเขาก็เอามา ใส่ฟองน้ำนะครับนี่ครับตากล้องเชิญซูมมาทางนี้นะครับ
อืมครับ
ตากล้องซูมมาเลยเด้อนี่ครับเนี่ยครับมันจะเป็นไข่หอยปังครับพวกนี้เอาเฮ็ดแบบนี้ให้มันฟักอยู่ในพี่นะครับบ่แม่นฟักอยู่ในบ่อมันเด้เอามาฟักอยู่ในพี่
อื ม
เอาก็เอาฟองน้ำนี่แหละครับปิดไว้ปึ๊บ
อันไข่ ไข่รุ่นหนึ่งนี่ครับ มีจักตัวประมาณ
ครับ ไข่หั่งหนึ่งนี่เฉลี่ยแล้ว
อือฮึ
จะฟักออกมาประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยครับประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วแต่แล้วแต่ขนาดใหญ่ขนาดน้อยครับผมเนี่ยที่มันฟักออกมาแล้วครับนี่
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง
ครับ
โอ้กำลังออกพี่น้อง
ครับเอ็
นี่ไงคุณ
ลูกหน่อยมันครับเขาก็อนุบาลไว้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก่อนเขาจะเอาไปลงบ่ออนุบาลอีกรอบนะครับนะ
พอมันใหญ่แล้วมันสิมีสีขา
ครับ มันมันโบแมนครับอันนั้นหมาครับ
แต่ว่าตะไคร้เนาะ
ครับผม มาเนี่ย สำหรับบ่อเขาก็เฮ็ดไปตามสเต็ปนะครับบ่อที่ หอยมันแออัดจากบ่ออนุบาลแล้ว เขาก็ แยกย้ายมันออกไปสู่บ่อที่ ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเชิญนี่หุยเดินนำหน้าผมได้ครับ
ไป ผมสิพาไป
ผมเป็นเจ้าของบ้านเชิญนี่หุยเดินนำหน้าผมได้ครับ
โบแม่นผมบ่ฮู้จักหมองโอ้ยไปก่อน
อ๋อขอโทษครับขอโทษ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 โอ้ย
โอ้ย มันก็ไปบ่ถึกแล้ว
ครับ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 เนี่ยครับเป็นบ้านสวนครับ
โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
มาแล้วเดี๋ยว ตามมาเลยครับตามมา
นี่คือบออหย่างครับเนี่ย
บ่อนี่ อ๋อบ่อนี่เขา กับบ่ออนุบาลมันนะครับแต่ว่าเขาหมักน้ำเขาน้ำมันยังปูนท่านนี่
อืม อ๋อ
ท่านนี่เซาเข้มอยู่ครับเขาก็แช่น้ำไว้เป็นเดือนพุ่นละ
เออ
อุ้ยบ่ให้ชิม
อีหลีตัวละ
ชิมบ่ครับ
เขียน
เฮ้ยแสดงว่าท่านได้ได้ครับนะ
รอเล่น
ครับ นะครับเขาก็หมักน้ำไว้เพื่อที่จะรองรับ ไอ้ลูก อ่อนของหอยอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เด็เห็นบ่มันยังลงเหลือมาอยู่ครับนี่
อืม
เนี่ยลูกมัน แสดงว่ามันเริ่มจะรอดแล้วครับนะถ้าหอยตัวนี้มันอยู่ได้แสดงว่ามันรอด น้ำมันบ่น้ำมันใส่ได้แล้วนะครับ
แม่นครับยังเบื่อแล้วครับเนี่ย
เดือนหนึ่งล่ะ
โอ้ได้แล้วครับ
ครับผมเอากระตามมาครับอันนี้บ่
สุดยอดสุดยอด ไป ตามมาพี่น้อง
บ่สำรองครับบ่สำรอง
โอ้ไม่เด็ด
ตามมา สำหรับหอยของโอ้โมเมนต์ครับ อันนี้ก็หมาแล้วครับ
เอาเลยครับตัดเอาได้
ครับผม นะครับ
ครับอันนี้เป็นโบ จักเดือนแล้วครับ
อันนี้บ่อที่เขาแยกมานี่ เกือบสองเดือนแล้วครับบ่อนี่ครับ อีหอยลุยสวนสามารถ จับยกขึ้นมาเบิ่งได้เลยครับ ลูกหอยครับ
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ครับผม ชมเข้ามาครับตากล้องนี่เอาเบิ่งครับ
มาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผมลูกหอยแต่ละลูกครับเป็นไงครับ
ปาด เล็บหงออกมาตั้งแต่บ้านตอนนี้
แมนครับ
มันเป็นพันธุ์เดเนาะ
เอาทีมครับหอยคั้นครับอันนั้น มันลงเหลือมลงเล็ดลอดมาเนี่ยครับ อายุประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือน
<laughs> อืม
หน่วยหอยปังเขาจะได้ประมาณนี้ครับนี่ไหมครับ ลองศึกษาดูครับนี่
ครับ
อยู่ในบ่อนี่ก็เอาลงประมาณสองพันครับนี่ ในใต้บ่อนี่หอยนี่ธรรมชาติของมันนี่
สอง
มันนี่ขึ้นมากินอาหารนี่ยามคืนนะครับ
อืม
ยามกลางเว้นมันสิลงไปใต้
ไข่หอยเชอรี่ได้ป่ะครับ
ใช่ครับแบบเดียวกันเบิดครับหอยแต่ว่าเพียงแต่
อืม
อาหารการกินมันสิบ่กิน แบบหลายคือจังหอยเชอรี่นะ
บ่บ่นี่บ่จักเดือนแล้วครับ
บ่อนี่จะซ้ำกันครับนี่
อืมขยายมา
สองเดือนอ่าขยายให้มันได้แบ่งเครื่องกันมันแออัดครับกับประมาณสองพันต่อกันครับ
ปาด
นะครับลูกมันก็เป็นล็อตที่
โอ้ หลายหลายพี่น้องมาเบิ่ง
สามารถได้ซ้ำกันครับซูมเข้ามาครับ ครับผม
นี่แต่หอย
อืม
เต็มอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม หอยปังพันธุ์แท้นะครับบอแมนไข่สีชมพูแน่นอน เป็นหอยปังบ้านไข่สีขาวครับผม
ทีมผู้ไข่หอยเชอรี่ครับผม
ครับผม
อยู่แค่บ่อึด
นั่นแหละครับ สำหรับอีหุยนี่สิมีคำถามยังอีกบ่ครับนี่ ที่คาใจครับ
เดี๋ยวครับ พี่มากัน
แน่ อย่าปากครับอย่าปาก มือนี่ มือนี่วันที่สิบหกนะครับ โอ้เป็นโพยบ่เป็นเลขบ่เป็นซื้อเลขบ่ครับเป็นโพยเป็นโพยมาเป็นซื้อเลข
บ่เป็นเลขบ่เป็นเลขโอ้ย โอ้ ถามเบิดแล้วครับ
ถามไปแล้วบ่ครับ
ถามเบิดแล้ว
ถามไปแล้วนี่เหลือยังให้ผมถามขึ้นบ่ครับ
ครับผมมาได้ครับผม
สุดนี่สิซักขึ้นผมบ่ครับ
เดี๋ยวผมซักเองครับผม
<laughs> ครับผม
มันเป็นช่องของผม
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ
เออ
สำหรับคอนเซปต์ของเขานะครับอย่าลืมนะครับไปจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มหอยปังหนึ่งแอร์บ้าน บางชุดครับบางชุดมาสั้น ย่างกายของมาว่าได้ครับ เจอรปภผมแน่นอน
ชื่อ
ไอติม กับ
เอา
ยูยี่
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับหากคนสนใจ
สำหรับเบอร์โทรเขาก็ขึ้นอีกรอบนะครับอยู่ทางใต้นี่ครับ
ครับประมาณนี้
ครับผม ตามที่ ทีมงานเขาได้ขึ้นไว้ทางใต้นี่นะครับ
นิ้วมือผมสี่
เป็นเบอร์โทรของทีมงานครับผม
ลงมาหันเด้อ
ครับผมท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาติดตามก็ สามารถโทรมาติดต่อมาก่อนครับเพราะว่า ก็คือจังบ่อนละ
ตอนนี้ไหม
หอยปังคือเฮ็ดเป็นงานอดิเรกงานประจำก็คือเป็นช่างแอร์ครับผม
อ่า คือ ตอนนี้ผมหิวข้าวไหม
มันก็ เอาสิครับสำหรับ
หิวข้าวแห้งยัง ยังไง
ยูทูบเบอร์ผู้เพิ่นมาเยี่ยมชมของเรานะครับก็คืออีหุยลุยสวนนะครับก็
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกดหัวสับหัวจิงไข่
<laughs> ซับตะไคร้
ให้ ครับผม
ซับตะไคร้
ซับตะไคร้บ่ครับ ให้ช่องของเพิ่นนะครับสำหรับช่องที่มาถ่ายทำนี่ก็คือช่องอีหยังครับผม
เสี่ยวห้า จุ้ยลุยสวน
บ่ถึงครับ
ว่า
ถ้าพิมพ์เข้าไปจุ้ยลุยสวนบ่เห็นครับ
คำวางไหนครับ
อีหุยลุยสวนครับโอ้ย
โอ้โหอีหุย
ไปเป็นเจ้าของช่องกันเนี่ยครับนี่
<laughs> ลืมส่งจากของ
<laughs> ครับผม
เปิดตัวไม่ธรรมดาแล้วครับ
ครับผมก็ ผิดพลาดประการใด ลูกหลานก็ขออภัยไว้นะ ที่นี่ด้วยนะครับอาจจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เฮาอาจจะบ่คล่องคือจังมืออาชีพของเพิ่นแต่เฮาก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากการปฏิบัติเองครับ มีคำติชมอันใดที่จะสามารถแนะนำซอยแนะนำให้ลูกหลานพัฒนาขึ้นได้ ให้พี่น้องเขียนลงมาได้ได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุก คำติชมครับผมติเพื่อแก้ไขครับผม
ไปไปยัง
โอเคครับ
ไปกินข้าว
สำหรับตอนนี้เฮาก็ ไปทำอาหาร หอยปังเมนูหอยปังสู่ทีมงานเพิ่นเนาะครับโอเคครับผม
ไปกินข้าวพี่น้องไป
ตามมา หยุดเจ้าเนี่ยหยุดแล้ว
หยุดได้แล้ว
อ่าเนี่ยมึงก็จะให้กูบอกครับบท